สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะมาสอนในเรื่องเรขาคณิตคิดสนุกค่ะ รูปเรขาคณิต2มิติ รูปเรขาคณิต2มิติแบ่งตามลักษณะของด้านหรือขอบของรูปนั้น เรามาทำความรู้จักกับรูปเรขาคณิต2มิติกันเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยม เด็กๆรู้จักรูปสามเหลี่ยมไหมคะ ว่าคืออะไร รูปสามเหลี่ยมคือ รูปที่มีด้าน3ด้านและมุม3มุมค่ะ ดูตัวอย่างประกอบไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยมคือ รูปที่มีด้าน4ด้านและมุม4มุมนะคะ รูปวงกลม รูปวงกลมคือ รูปที่มีเส้นโค้งเป็นวงกลม และห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางเท่ากันค่ะ รูปวงรี รูปวงรีคือรูปที่มีเส้นโค้งเป็นวงรี โดยห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันค่ะ ดูจากรูปนะคะว่าต่างจากวงกลมอย่างไร นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับรูปเรขาคณิต3มิติค่ะ รูปเรขาคณิต3มิติ เป็นรูปเรขาคณิตทรง3มิติที่มีฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปทรงต่างๆ รูปที่มีส่วนที่เป็นพื้นผิว ส่วนสูง และส่วนลึกหรือความหนาค่ะ รูปเรขาคณิต3มิติที่เด็กๆควรรู้จักได้แก่ รูปทรงกลม รูปทรงกลม ด้านข้างเป็นผิวโค้งเรียบ และจุดทุกจุดบนผิวโค้ง อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งเป็นระยะเท่ากัน เรียกจุดคงที่ว่า จุดศูนย์กลาง เรียกระยะที่เท่ากันว่ารัศมีค่ะ ตัวอย่างนะคะ ลูกฟุตบอล ลูกบอลของเล่น ลูกบาสเกตบอลค่ะ รูปเรขาคณิต3มิติต่อไป คือ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ด้านตรงข้ามเท่ากันทุกประการและขนานกัน ดูตัวอย่างนะคะ กล่องเคอรี่ กล่องสมบัติ กล่องของขวัญค่ะ รูปทรงกระบอก มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองเป็นรูปวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่บนระนาบที่ขนานกัน ตัวอย่างเช่น ไม้บล็อกรูปกระบอก กระป๋องบรรจุอาหาร ได้แก่ ปลากระป๋อง ทูน่ากระป๋องค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับรูปทรงกรวยค่ะ มีฐานเป็นรูปวงกลม และมียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน เป็นอย่างไรเราลองมาดูกันนะคะ กรวยไม้บล็อก กรวยไอศกรีม หมวกสุขสันต์ปีใหม่ค่ะ รูปทรงพีระมิด รูปทรงพีระมิดมีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม ตัวอย่างเช่น รูบิกรูปพีระมิด พีระมิดที่ประเทศอียิปต์ และไม้บล็อกรูปพีระมิดค่ะ เด็กๆดูภาพต่อไปนี้ และบอกได้ไหมคะว่ามีรูปทรงอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ รูปที่ 1 กระป๋องน้ำอัดลม รูปที่ 2 หมวกวันเกิด รูปที่ 3 ลูกเทนนิส รูปที่ 4 กล่องกระดาษ รูปที่ 5 เงาะในน้ำเชื่อม รูปที่ 6 ไม้บล็อกของเล่น รูปที่ 7 กล่องพัสดุค่ะ รูปที่ 8 กล่องใส่เอกสาร รูปที่ 9 ลูกบิลเลียด รูปที่ 10 กรวยไอศกรีม รูปที่ 11 กระติกน้ำ และรูปที่ 12 ไม้บล็อกรูปพีระมิดค่ะ ขอขอบพระคุณ ข้อมูลดีๆ และภาพพื้นหลังสวยๆ จากเว็บไซต์เหล่านี้ ขอบพระคุณค่ะ